สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งฝั่งต่างประเทศค่ะมื้อนี้มาพ้อกันอีกและค่ะในช่องแม่รัดกินแซ่บแบบบ้านๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะแม่รัดสิพาพี่น้องมากินหมึกสายค่ะหมึกสายราดน้ำจิ้มแจ่วค่ะพี่น้องราดน้ำจิ้มแจ่วราดไปแล้วล่ะค่ะน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแบบพริกพริกพริกอย่างเนาะพริกแห้งทอดพริกพริกแห้งทอดค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บค่ะตอนแรกว่าสิใส่อัน น้ำจิ้มอันนั้นค่ะราดไปแล้วหน่อยนึงค่ะพี่น้อง จักสิตั้งชื่อว่าหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ตั้งแบบนี้ล่ะค่ะ ราดน้ำจิ้มแจ่ว จักสิเอิ้นว่าแจ่วหรือซีฟู้ดซีฟู้ดก็คือสิบ่ได้ดอกค่ะพี่น้อง เอ้ยห้อยเม็ดมะกะทินค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แม่รัดเด้อค่ะ มื้อนี้มากับ อารมณ์เซอร์เซอร์ กับทรงผมบ้านๆค่ะมื้อนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัด หมากกะทินก็หลายหลายค่ะ สิกินแล้วได้บัด อืม อืม เดี๋ยวบักใหญ่เลยค่ะ เปลี่ยนทรงผมค่ะมื้อนี้ ย้านพี่น้องเบื่อเนาะค่ะเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แม่รัดเด้อค่ะ อืม ตอนแรกว่าสิตำค่ะ ซ้ำๆเดิมๆอะค่ะ สามีว่า ได้กินแบบนี้ค่ะ อืม อืมอร่อย ผักพุ่งนา สุดยอดเลยค่ะแซ่บ อืม แซ่บอีหลี แซ่บจนยำมือเจ้าของเมื่อกี้น่ะ ยังก่อนว่าแม่ส้มหยุด สไตล์แม่ส้มหยุด อืม หวดดีกว่าพี่น้อง หวดไปเลยหวดไปเลย เพราะว่าตั้งใจมาหวดแล้ว มื้อนี้มาสไตล์ทรงผมแม่ส้มอิหยังก็มา อืมบอกบ่ถูก แม่ส้มหยุด แม่ส้มหยุดค่ะพี่น้อง อืม ค่ะ หมากกะทิหลายๆค่ะ ชอบ
พี่น้องกินข้าวแลงแล้วบ่พี่น้อง
มื้อนี้มากับสายฝนพายุเหมือนเดิมค่ะ แต่ก็ต้องทำคลิปนะคะพี่น้องเนาะคิดฮอดพี่น้องนะคะ พี่น้องคิดฮอดแม่รัดบ่น้อค่ะ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ แซ่บค่ะพี่น้อง ขนมจีนอบแห้งค่ะ วันนี้กินสีชมพู อืม แซ่บ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลยค่ะ หมากกระถินหลายๆค่ะพี่น้อง ห้อยหมากกระถินค่ะ เดี๋ยวด้วยค่ะขนมจีนนิดหน่อย เอาคำใหญ่ๆโอ๊ะๆเลย จวดๆเลยค่ะ อืมเอา เอากินที่หลังก็ได้อืม อืม อร่อย เม็ดกระถินงามๆเลยค่ะ นิดปาก อืม แซ่บ พริกทอดมันๆเนาะ แซ่บเข้ากันค่ะ พริกแห้ง แต่ออกห่อนปากครับ แซ่บ อร่อย เผ็ดค่ะพี่น้อง ไปต่อหลังไหม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะค่ะ แต่ละมื้อแต่ละคลิป อันสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้จะกินนี่ค่ะ มะนาว มะกะถินค่ะ มะกะเฉียดผักมะกะถินเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้องแซ่บค่ะ คำสุดท้ายแล้วค่ะขอให้พี่น้องพบเจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขเบิ่งคลิปแม่รัดอย่างมีความสุขเด้อค่ะ ขอให้พี่น้องพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ อืม อร่อยมาก เดี๋ยวไปต่อหลังไหมค่ะพี่น้อง ที่เหลือ คลิปนี้พอซ้ำนี่แล้วค่ะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย